มานะครับ ชอบเล่นกันเลยผมเล่นโหมดเอาชีวิตรอดนะ ส่วนไม่ต้องไปซีเรียสหรอกว่า เฮ้ เจออะไรแปลกๆตรงนั้น แต่ว่าอย่างแรก ตัดไม้ก่อน โอ้โห โอ้ไม่โฆษณาอีกแล้วทำไมมึงไม่ตัด ตัดไม้โคตรยาก เออ เออ อ่าเราได้ไม้มาหนึ่งบล็อก ทับอีก โหมดเอาชีวิตรอด เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าผม ตายคลิปนี้จบเลย ถ้าผมตายคลิปนี้จบนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตายไหมแต่น่าจะตาย เสียงอะไรวะ เดี๋ยวผมคาบไม้ก่อนนะ โอเคเราได้แล้วเอาไปคาบเป็นสติ๊ก อืมเราได้ไม้แปรรูป โอเค แล้วก็เราก็จะคราฟขวานอุปกรณ์อะไรให้เรียบร้อยนะ เออ ขวาน ฮีเตอร์ โอเคแล้วก็ไปตัดไม้กันต่อ นั่นมันจิ้งจอกมันไปอยู่เขตทะเลทราย โอเค ขุดไม้กันต่อ ตัดไม้วิ่งขุดไม้ทำไม เออ ตั้งไฟกันหน่อยจ้า ไม้บล็อกนั้นอยู่ไหน นั่นไงอยู่ตรงนี้ โอเคแล้วก็เราก็ขุดกันต่อ ตัดดีวะ โอเค โอเคนะ ผมเจอซากประตูพอร์ทัลอยู่ตรงนั้น แต่แม่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปรูดของอีกไหม แต่น่าจะได้ไปรูดอยู่ ว่าตรงนั้นน่าจะมีของดีๆนะ ขอให้มีของดีๆ แค่นั้นก็พอ เอามาเลย ครบถ้วน แต่เดี๋ยวขอจัดของก่อนแป๊บนะ จัดของ โอ้ยไม้อันนี้โอ้ย โอเคเราก็มา เอากล่องเลย โอเค ถึงเวลาไปรูดของ มีอ้อยด้วย ทุกพวกคุณจะไว้นะ ถ้าผมตายคลิปนี้จบ ไม่ไงซากประตูพอเท่า มันมีทองด้วยนะ แต่ผมยังขุดไม่ได้ อ้อย ไปเร็วเลย อ๋อมาแล้วเรามาถึงประตูพอร์ทัลแล้ว เราต้องระวังลาวาด้วย แมกมา เออ ลดมาครึ่งหัวใจโอ้โห ลาวาไหน วู้ของดี ผมเจอของดีว่ะ มาเลย รูด เอาหมดอะ มีอะไรผมเอาหมด บนไฟเอามา โอ้โหแม่งโชคดีเฉยได้ชุดเกราะ แล้วก็ได้ขวานทองด้วย ชุดเกราะเอ็นชาร์จ นี่ กล่องไปด้วย โคตรดีเลย ตอนแรกผมก็รู้อยู่นะว่าจะได้อะไรแต่น่าจะได้ของไม่ดีผมว่าแต่ไม่ได้ของดี ผมผมคิดในใจแล้วว่าต้องไม่ได้ของดีแน่เลย แต่แม่งได้ของดีมา แล้วตรงนี้มีหินขุดหิน ขุดหิน ทำไมมันไม่ได้ pickaxe ทองวะ มันได้ขวานทองอะ เอาไว้ไปตัดไม้ ตอนนี้ผมยังไม่เจอแกะสักตัวเลยนะ เพราะว่าตอนกลางคืนผมต้องได้ขังตัวเองไว้แน่เลย ครับต่อ อืมขาได้แค่ดาบเด็ก สติ๊ก โอเค ได้ของมาแล้ว ของพวกนี้ไปเก็บเอาไว้ เอาพวกนี้มา ขวานก็ไปเก็บเอาไว้ว่ามีขวานทองแล้ว ส่วน <laughs> ต้องมีอยู่แล้ว อุปกรณ์ป้องกันตัวของที่ไม่จำเป็นเอาไว้ ของจำเป็นเอาลงมา เออว่ะขวานทอง ลืมขวาน ไม่ ตอนกลางคืนน่าจะมี creeper มาตุยตูดด้วยแหละ โคตรเร็วมาก อืมได้ถ่าน ถ่านสิ เอาไว้เป็น เป็นไฟในตอนกลางคืน ว่าตอนค่ำมันจะ โคตรมืด เออเก็บหินเอาไว้ด้วย เราต้องเก็บหินเอาไว้เพราะว่ามันจะมีประโยชน์ในอนาคต อ้าย fuck fuck you มันข้ามหินผมไป ไม่ได้ แกบังอาจข้ามหินฉันไป เอาหินฉันมา ถ้ามันหินฉัน นั่นมันหินของฉันเลยไอ้จิ้งจอกเอาหินฉันมา โอเคปล่อยมันไปเถอะโอ้ไม่ขโมยหิน ทำไมมันไม่ไปขโมยไก่ ถ้ามันขาบโททินนะ โอ้โห ถ้ามันคาบโททินแล้วคุณไปหามาโคตรจะยาก เตรียมตัวเอาไว้เลยเพื่อความชิบหายของคุณ โอเคเดี๋ยวเห็นไม่ได้สามสิบสองอัน มากันต่อ ไปหาอาหารชั้นดี เราต้องไปหาอาหาร ถ้าโชคดีพอประมาณจะเจอหมู่บ้าน ป่าไทก้าโคตรใหญ่ อืม เจออาหารชั้นดี เติมไฟกันหน่อยจ้า เติมไฟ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 กัน หน่อยจ้า เติมไฟกันหน่อยจ้า ได้อาหารชั้นดี ได้หมูสามชิ้น คุ้มมาก ในป่าไทก้ามันก็ จะข้ามเร็วอ่ะ ฮะมีหมา สองตัว ผมไม่ยุ่งกับมัน เพราะถ้าเราเผลอตี ความชิบหายมันจะบังเกิด โอเค ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่นี่แล้ว อ้อมไปอีกฝั่งหนึ่ง ผมก็ยังไม่รู้นะว่าผมจะสร้างบ้านแนวไหน แต่น่าจะสร้างบ้านแนวสไตล์พออยู่ได้ อาหารชั้นดีอีกหนึ่งอย่าง ที่สองครั้งมันจะตาย โอ้ตึเลือดรีเร็ว สามครั้ง เลือดมันน่าจะไม่ได้รีนะ แต่ถามจริงว่าตอนนี้หมู่บ้านอยู่ไหน หมู่บ้าน ผมนึกว่าไอ้ดินตรงนั้นเป็นหลังคาบ้านนะ อือหือ อ่า ได้มาเจอกับอะไรบางอย่างตรงนี้ มันคืออะไร ไบโอม นี่มันไบโอมหิมะนี่ว่า อือหือ ไบโอมหิมะ ไทก้าหิมะ โอ้โห มีถ้ำด้วยแต่ผมไม่ลงหรอก มันจะอันตราย ก็ตายนะข้าว ทำไมมันตาแดงอะ คงจะค่ำแล้ว ซ่อนที่ไหนดี ท้องฟ้าเริ่มครึ้มแล้วนะ แสดงว่าใกล้จะค่ำแล้ว ผมไม่อยากจบคลิปไวๆอ่ะ เราก็จะเข้าไปซ่อนข้างใน เข้ามาซ่อนข้างในตรงนี้ มันจะเข้าไปอีกนะ ตรงแรกไม่เจอหมู่บ้าน แต่ว่าอย่างน้อยผมก็ได้ที่ซ่อนนะ มาวางโต๊ะครับ นี่คือที่อยู่ชั่วคราวของผมนะ ที่อยู่ชั่วคราวนี่ท็อปยี่สิบสี่อัน โอเค ฮะ อะไรเนี่ย ผมคราฟได้เยอะอยู่นะ โอ้เตามา โอเคผมได้เตาแล้ว แต่ตอนนี้มืดมาก วางท็อตก่อน อ่า ดีขึ้น หวังว่ามันจะไม่มี creeper มาระเบิดตูดนะ อย่าเด้อคนดูอยาก คนดูอยากจบคลิปไวๆใช่ไหม แต่ผมไม่อะอยากเล่น Minecraft อยู่ ผมมีรับเผา ทำอาหารกินไม่มีโฆษณา เล่น Free Fire แล้วก็ทานใส่โอเค มันจะเช้าตอนไหนวะทุกคนดูดิ คือถ้า monster เห็นผมแล้วผมตายคือคลิปนี้จบ แต่ว่าผมมีชุดเกราะ enchant ตัว enchant อะไรวะเนี่ย อ่านไม่ออก จะออกทำไม โอเค ผมสามารถดูตรงนี้ได้ว่าว่า monster มาอย่าง งั้นดูตรงใบไม้ตรงนี้ก็ได้ ได้อะไรแดงๆวะนั่นน่ะ มันไม่มี monster ตัวแดงๆแต่ตอนนั้นคือแกะใช่ไหม ไม่ใช่ นึกว่าแกะ แต่ไม่ใช่แกะ ขี่วันเราทำคลิปไปเรื่อยๆกว่าผมจะตาย โอเค ตอนนี้ผมหิวข้าว เสร็จแล้ว เอากลับไป ขู่ Enderman จะไม่มองหน้ามัน จะหันหลังให้มันแบบนี้ ถ้ามองหน้า Enderman มันจะมาตุยตูดเรา ถ้ามันมาตุยตูดผมจบแน่ โอเคเก็บของก่อน ทอด เนพอนเก็บไปเลย อืมเสียงซอมบี้ นี่คือผมระแวงมากเลย ผมจะอยู่นิ่งๆก็แล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีอะไรทำ ผมขังตัวเองไว้นะเนี่ย ซึ่งตอนนี้แม่งหนาวมือ เออแนวน้องมาดูแบบนี้ได้นะ ลืมปิดเอาไว้แต่ก็ไม่เป็นไร ก็กดชิปอยู่ตลอดเวลา เพราะว่ามันจะป้องกันการเห็น มากขึ้น แมงมุมสามารถเข้ามาได้นะ น่าจะไม่เข้ามาหรอกนะ แต่เช้ายังวะเนี่ย เช้ายังเนี่ย รอนานเลยนะ ไม่เก็บของอะไรรอเลยก็แล้วกันนะ เข้ามาอีกดีกว่า ขอตัดไม้ ก็คือที่ผมต้องตัดไม้นะ ตุนของไว้ก่อน เผื่อบางที อาจจะมีฉุกเฉินอะไรบางอย่างนะ ที่ต้องที่เราต้องหนี เหมือนเตรียมของอะไรให้เรียบร้อย กด แม่มันค้างอยู่บนนั้น ไม่รู้เซนบอกฉันเกลียดแก รู้สึกว่าตรงนี้มัน น่าหล่นลงมาแล้วนะ ไอ้ไม้มันไม่ได้ช่วยอะไรผมแล้วตัวนี้ ตอนนี้เอาหินมาก่อน เพราะใบไม้มันกำลังถล่ม ตาแดง อ่า ไว้ก่อนเลยดาบ มันยิ่งระแวงมากกว่าเดิม เฮ้ย เฮ้ย ซอมบี้ กูแม่งเข้ามาข้างบน ก็นึกว่าปิดหมดแล้วนะ โอ้โห เกือบตาย อืมเลือดลดโคตรเยอะ แมงมุมมันเห็นผม แล้วมันก็งูออกไปข้างหลัง คือ มันผ่านมากี่นาทีแล้ววะเนี่ย โอ้หมอกเดินทางต่อเลยกว่า มันผ่านมานานแล้วนะ ยังไม่เช้าสักที ออกไปคือผมต้องวิ่ง วิ่ง วิ่ง วิ่งเลย ไม่มีเกลตัน มันยิง ผมไม่อยากสู้กับใครตอนนี้ แต่ผมขอหนีให้ได้ก่อน เจอต้นรัดเครฟ ผมไม่สน วิ่ง วิ่ง วิ่งหนีเอาตัวรอด เอาตัวรอด ตัก เอา ตายคลิปจบ